สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Explainer Podcast Podcast จาก workpoint today ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยนะครับ Explainer ใน EP นี้เราจะพูดถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า กับคดียาเสพติดที่ออสเตรเลีย และประโยคอันลือลั่นว่ามันคือแป้ง เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินชี้ขาดนะครับว่าเขาจะหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่ Explainer Podcast ใน EP นี้จะพาทุกท่านไปย้อนดูแบ็กกราวด์ทั้งหมด ให้เข้าใจง่ายที่สุดในคลิปเดียวครับ เริ่มต้นจากชีวิตของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าก่อนนะครับ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเกิดในวันที่ 18 สิงหาคม 2508 ปัจจุบันอายุ 55 ปี ชื่อแรกสุดคือมนัส ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นยุทธภูมิ เปลี่ยนกลับมาเป็นมนัสอีกรอบ แล้วเปลี่ยนเป็นพัชระ ก่อนที่ล่าสุดจะเลือกใช้ชื่อธรรมนัส ขณะที่นามสกุลนั้นในอดีตเคยใช้โบกพรม แต่ก็เปลี่ยนเป็นพรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัสเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 25 ครับ ก่อนไปเรียนจบจปร.รุ่น 36 หลังเรียนจบเข้ารับราชการทหารอยู่หลายสังกัดทั้งกรมมหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมกำลังพลทหารเรือและหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร้อยเอกธรรมนัสถูกปลดออกจากราชการทหารถึง 2 รอบครับ คือในปี 2534 และในปี 2536 แต่ก็ได้รับการล้างมลทินและกลับมารับราชการทั้งสองครั้ง อย่างไรก็ตามในปี 2541 ครับ เขาไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมนายภูลสวัสดิ์จิราพร โดยคดีนี้ธรรมนัสโดนออกหมายจับร่วมกับพวกอีก 3 คน รัฐบาลจึงมีคำสั่งให้ถอดยศ เนื่องจากประพฤติตนไม่เหมาะสม อย่างไรก็ตามหลังจากธรรมนัสติดคุกอยู่ระยะหนึ่ง การสืบคดีก็เสร็จสิ้น ปรากฏว่าศาลสั่งยกฟ้อง เขาจึงออกจากเรือนจำโดยไม่มีคดีติดตัว หลังออกจากการเป็นทหารครับ ร้อยเอกธรรมนัสหันมาทำธุรกิจเต็มตัว โดยเริ่มจากการทำบริษัทรักษาความปลอดภัยและได้รับการประมูลให้บริหารตลาดคลองเตย รวมถึงเป็นยี่ปั๊วขายสลากกินแบ่งรายใหญ่อีกด้วย โดยชื่อเสียงของเขาในเวลานั้นได้รับการพูดถึงในฐานะผู้กว้างขวางที่ควบคุมธุรกิจอยู่เบื้องหลัง เวลาไปไหนมาไหนก็จะมีลูกน้องมากมายเดินล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมด ร้อยเอกธรรมนัสเคยตกเป็นข่าวว่าได้ใช้กำลังรื้อข้าวของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดคลองเตยที่ไม่พอใจในการบริหารของเขานะครับ รวมถึงเคยมีข่าวว่าเขาไปพัวพันกับคดีฉ้อโกงบิตคอยน์มูลค่ากว่า 800 ล้านบาทอีกด้วย อย่างไรก็ตามตัวร้อยเอกธรรมนัสได้ปฏิเสธความผิดทั้งหมด ยืนยันเสมอว่าเขาไม่ใช่นักเลง ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเราเป็นคนที่พรรคพวกเยอะ เราเป็นคนใจนักเลง เรากล้าได้กล้าเสีย คนที่เป็นลูกผู้ชายใจนักเลง เป็นคนที่น่าคบนะ ผมว่าอย่างนั้น การทำธุรกิจของร้อยเอกธรรมนัสประสบความสำเร็จโดยดีครับทำให้เขาเริ่มหันมาเล่นการเมืองโดยคอยสนับสนุนเบื้องหลังพรรคไทยรักไทย ทำหน้าที่เป็นทีมยุทธศาสตร์ในพื้นที่กรุงเทพ จากนั้นก็ช่วยงานฝั่งไทยรักไทยมาโดยตลอด ซึ่งในปี 2557 เขาลงสมัครเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากมีการรัฐประหารเกิดขึ้นในปี 2557 คสช.ได้เรียกธรรมนัสไปรายงานตัว เนื่องจากมองว่าเป็นมาเฟียกรุงเทพ ส่งผลให้ในช่วงรัฐประหารแรกๆ เขาเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่พักใหญ่ทีเดียว เวลาผ่านไป 5 ปีครับ ประเทศไทยมีการเลือกตั้งทั่วไปในปี 2562 ธรรมนัสประกาศเปลี่ยนฝั่ง จากเดิมทำงานการเมืองอยู่กับพรรคเพื่อไทย ย้ายข้ามไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ และลงสมัครสสเขต 1 จังหวัดพะเยา พร้อมทั้งดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งในโซนภาคเหนือ 16 จังหวัด ให้พรรคพลังประชารัฐด้วย การเลือกตั้งทั่วไปเสร็จสิ้นครับ ผลปรากฏว่าธรรมนัสได้รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้น คว้าตำแหน่งสสไปครอง นอกจากนั้นยังช่วยพลังประชารัฐคว้าสสเขตได้ถึง 25 ที่นั่งในโซนภาคเหนือ ทั้งที่เป็นฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทยมาก่อน จุดเด่นของร้อยเอกธรรมนัสนอกเหนือจากมีความสามารถในการทำธุรกิจ และก็มีเครือข่ายที่กว้างขวางแล้ว เขายังเป็นคนเคลียร์ความขัดแย้งได้ดีที่สุด คนหนึ่งในพรรคพลังประชารัฐด้วย ย้อนกลับไปในช่วงเดือนมิถุนายน 2562 ครับ ดูเหมือนพรรคพลังประชารัฐจะมีรอยร้าว เมื่อ 10 พรรคเล็กแสดงท่าทีไม่พอใจ พยายามเรียกร้องขอตำแหน่งรัฐมนตรี เช่นเดียวกับสสอีสานตอนบน และกลุ่มสสด้ามขวานไทย นั่นทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา และนายอุตตมะสาวนายน หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้น ได้มอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัสไปเคลียร์ปัญหารอยร้าวในพรรค และปรากฏว่าทุกอย่างเคลียร์ได้จบหมด ทุกฝ่ายทุกกลุ่มไม่มีใครแข่งข้ออีกเลย พร้อมรับฟังนโยบายของพรรคโดยดี หรืออย่างในกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์เหมือนจะลังเลไม่สนับสนุนพลังประชารัฐครับ ร้อยเอกธรรมนัสก็เดินทางไปถึงพรรคประชาธิปัตย์เพื่อคุยกับเจ๊ก้อย ล็อบบี้ยิสต์ชื่อดัง ข่าวระบุนะครับว่าเพื่อพยายามเกลี้ยกล่อมให้ประชาธิปัตย์สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐต่อไป ซึ่งผลลัพธ์ก็คือประชาธิปัตย์ยกมือโหวตให้พลังประชารัฐจริงๆ ด้วยผลงานที่โดดเด่นต่อเนื่องครับทำให้สื่อมวลชนขนานนามว่าร้อยเอกธรรมนัสคือมือซ้ายของพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ได้รับภารกิจอะไรมาก็จะจัดการให้สำเร็จได้ทุกครั้ง นั่นทำให้วันที่ 9 กรกฎาคม 2562 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าได้รับการเสนอชื่อให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สื่อมวลชนนั้นตั้งคำถามถึงความเหมาะสมว่าร้อยเอกธรรมนัสสมควรเป็นรัฐมนตรีจริงหรือไม่ เนื่องจากในอดีตเขาเคยติดคุกข้อหาลักลอบขนเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมเข้าประเทศออสเตรเลียมาก่อน ซึ่งถ้ารัฐมนตรีเคยมีโทษอาญาขนาดนี้ แม้จะไม่ได้เกิดที่ในประเทศไทยก็ตาม ก็ย่อมส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ที่ดีของแวดวงการเมืองอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามร้อยเอกธรรมนัสอธิบายนะครับว่าผมเดินทางเข้าออสเตรเลียอย่างถูกต้องทุกขั้นตอน แต่มีความโชคร้าย เพราะคนที่โดนจับเรื่องนำเข้ายา ดันอยู่ในที่เดียวกับที่ผมอยู่พอดี ผมจึงโดนข้อหารู้ว่ามียาเสพติด แต่ไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ ไม่ได้โดนข้อหาผลิตและนำเข้ายาเสพติด ผมถูกคุมขังราว 8 เดือนก่อนออกมาใช้ชีวิตปกติที่ซิดนีย์อีก 4 ปีเต็ม ก่อนถูกส่งตัวกลับมาไทย อย่างไรก็ตามหลังจากร้อยเอกธรรมนัสแถลง หนังสือพิมพ์ซิดนีย์เฮโร่มอร์นิ่งจากออสเตรเลียได้ลงข่าวตอบโต้ โดยขึ้น headline เลยนะครับว่า จากผู้ร้ายสู่รัฐมนตรี เปิดโปงนักการเมืองเคยเป็นผู้ลักลอบขนยาเสพติด โดยเล่าเหตุการณ์ว่าในปี 2536 ร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้อยู่ผิดที่ผิดเวลา แต่มีการวางแผนลักลอบค้ายาอย่างเป็นระบบ และศาลก็ได้สั่งจำคุกร้อยเอกธรรมนัสเป็นเวลา 4 ปีที่ออสเตรเลีย และหลังถูกปล่อยตัวในวันที่ 15 เมษายน 1993 ได้เนรเทศกลับไทยทันที บทความของ Sydney Morning Herald มีตัวละครครบทุกคนครับ และเล่าถึงขั้นตอนการจับกุมอย่างละเอียด โดยสื่อออสเตรเลียยืนยันในหลักฐานของตัวเอง ซึ่งทำให้ข่าวของร้อยเอกธรรมนัสกระจายออกไปทั่วโลก และมีการตั้งคำถามกับรัฐบาลว่าสมควรหรือไม่ที่จะให้ร้อยเอกธรรมนัสดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไป วันที่ 11 กรกฎาคม 2562 ครับ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ได้กล่าวหลังจากตีความแล้วว่า ข้อกฎหมายกับเรื่องความเหมาะสมเป็นคนละเรื่อง ซึ่งการที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นหลักฐานตรวจสอบจริยธรรม ถือเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้าน แต่หากไล่ดูจากลักษณะต้องห้ามการสมัครสสและคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี ถือว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ขัดต่อกฎหมาย เมื่อวิษณุเครืองามยืนยันว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าไม่ขาดคุณสมบัติ ฝ่ายค้านจึงออกมาวิจารณ์อย่างดุเดือด โดยอดิศรเพียงเกตโฆษกผู้นำฝ่ายค้านวิจารณ์นะครับว่า ปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องอ่อนไหว ขอให้นายกรัฐมนตรีอย่าเอาคนเลี้ยงลิงแบบนี้มาอยู่ด้วย ให้ตัวเองลำบาก เพราะเรื่องนี้กระทบต่อภาพลักษณ์แน่นอน ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็พยายามสืบค้นนะครับว่าจริงๆแล้วร้อยเอกธรรมนัสติดคุก 8 เดือนหรือ 4 ปีกันแน่ โดย BBC ไทยติดต่อไปที่หนังสือพิมพ์ Sydney Morning Herald เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โดยสื่อออสเตรเลียได้ยืนยันว่าข้อมูลที่ลงไปทั้งหมดมีการตรวจสอบอย่างถูกต้องดีแล้ว ไมเคิล รัฟเฟิลผู้เขียนบทความกล่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสถูกจำคุกตั้งแต่เดือนเมษายน 2536 และพ้นโทษเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2540 ซึ่งเรามีเอกสารทางการที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่เขาพูดถูกต้องตามความจริงจากการรายงานของศาลคือเขาไม่ได้เป็นผู้ขายผลิตหรือนำเข้าเฮโรอีน แต่เขาเป็นผู้มีส่วนรู้เห็นและมีส่วนร่วมกับปฏิบัติการนี้จริงๆวันที่ 10 กันยายน 2562 ครับร้อยเอกธรรมนัสใช้เวลา 7 นาทีในการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนโดยระบุนะครับว่าเขาไม่ใช่ผู้บงการในคดียาเสพติดและต่อไปหากใครมาพูดถึงอดีตอีกก็จะไม่ตอบโต้แต่จะฟ้องดำเนินคดีทุกคนขณะที่ประเด็นรายละเอียดของคดีที่ออสเตรเลียนั้นร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่ามันเป็นเรื่องรายละเอียดที่เราตกลงกับศาลออสเตรเลียเอาไว้และเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้ก่อนที่จะลงท้ายว่าผมว่าหากใครข้องใจเปิดหน้ามาชกกันเลยดีกว่าไม่ต้องเป็นอีแอบแบบนี้ที่พูดไม่ได้หมายความว่าจะท้าชกเอาแต่เรื่องอดีตมาพูดเราอยากจะจมอยู่กับอดีตหรืออยู่กับอนาคตล่ะครับ วันที่ 11 กันยายน 2562 ครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยยอมรับว่าตัวเองเป็นคนให้สื่อออสเตรเลียหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีและออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เอง และประกาศว่าไม่กลัวร้อยเอกธรรมนัสจะฟ้องร้องกลับเพราะเชื่อว่านักโทษคดียาเสพติดจะไม่สามารถฟ้องร้องบุคคลธรรมดาได้ การค้ายาเสพติดก็ชัดเจนอยู่แล้วอย่ามาอ้างว่าเป็นเรื่องการตัดสินของศาลต่างประเทศคนค้ายาเสพติดก็ชั่วกันทั้งนั้นคนแบบนี้จะมาเป็นรัฐมนตรีได้อย่างไรพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าว แต่ร้อยเอกธรรมนัสยังยืนยันคุณสมบัติของเขาในการเป็นรัฐมนตรีนะครับโดยระบุว่าในประเทศไทยเขาไม่เคยต้องคดีอาญาใดๆมาก่อนโดยในคดีอุ้มฆ่านายภูลสวัสดิ์จิราพรเขาก็ถูกยกฟ้องในปี 2546 และคดีอื่นๆก็ได้รับการล้างมลทินไปหมดแล้ว ขณะที่คดียาเสพติดให้ไปหาหลักฐานมาเลยว่าเขาโดนศาลออสเตรเลียจับกุมด้วยคดียาเสพติดจริงหรือไม่ก่อนจะกล่าวสรุปว่าผมจะไม่ยอมอยู่กับเรื่องเก่าๆซึ่งเปรียบเสมือนฝันร้ายสำหรับผมหลังจากวันนี้ฝันร้ายเหล่านี้จะต้องหายไปจากชีวิตผม และหากผู้ใดสงสัยประเด็นที่ผมกล่าวมาท่านมาถามผมส่วนตัวได้วันที่ 12 กันยายน 2562 ครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงประเด็นของร้อยเอกธรรมนัสว่าได้ตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก่อนจะทำการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีนายกกล่าวนะครับว่าอ้าวผมเป็นคนคัดคนเข้ามาเพราะมีคนเสนอเข้ามาแต่ทั้งหมดได้ผ่านกลไกการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งก็จบลงแค่นั้นผมจบแล้ว นอกเหนือจากประเด็นเรื่องคดีความที่ออสเตรเลียยังมีประเด็นเรื่องวุฒิการศึกษาของร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะครับโดยข้อมูลในเว็บไซต์ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยคาลามัสอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งตามข้อมูลแล้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไม่ได้ถูกรับรองอย่างถูกต้องแต่ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสเผยว่าข้อมูลในเว็บไซต์มีความคลาดเคลื่อนเพราะเขาจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นคนละสถาบันกัน วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2563 ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายธีรัชชัยพันธุมาศ สส อดีตอนาคตใหม่ได้โจมตีร้อยเอกธรรมนัสเกี่ยวกับประเด็นยาเสพติดแต่ร้อยเอกธรรมนัสตอบโต้กลับนะครับว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมนั้น มันคือแป้ง นั่นทำให้ซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ออกมาเปิดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าที่ร้อยเอกธรรมนัสโดนจับมันคือเฮโรอีนไม่ใช่แป้งอย่างแน่นอนวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 สส.พรรคก้าวไกลจำนวน 54 รายชื่อยื่นเรื่องถอดถอนร้อยเอกธรรมนัสว่าขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีโดยอ้างอิงจากรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วรรค 6 ที่ระบุว่าบุคคลใดก็ตามจะไม่มีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีถ้าเคยทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้าแต่ในมุมมองของร้อยเอกธรรมนัสกล่าวนะครับว่ารัฐธรรมนูญของไทยตราขึ้นเพื่อใช้ในประเทศไทยเท่านั้นเราจะนำกฎหมายของต่างประเทศมาใช้ในไทยไม่ได้ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดน สำหรับสถานการณ์ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องจากสส.พรรคก้าวไกลแล้วนะครับและจะชี้ขาดในวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นี้ในเวลา 15 นาฬิกาโดยจะมีการไลฟ์ผ่าน YouTube ด้วย โดยศาลจะตีความว่าถ้าร้อยเอกธรรมนัสทำความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกยาเสพติดที่ออสเตรเลีย รัฐธรรมนูญของไทยสามารถตัดสินครอบคลุมได้หรือไม่ซึ่งหากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าทำผิดกฎหมายยาเสพติดในประเทศไหนก็ครอบคลุมหมดร้อยเอกธรรมนัสจะสิ้นสุดสมาชิกภาพของสสและสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีทันที แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินในทางตรงกันข้ามร้อยเอกธรรมนัสก็จะยืนหยัดในตำแหน่งต่อไปครับ
และนี่คือ Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องใน EP นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามการสรุปข่าวสารสาระให้เข้าใจง่ายๆ ที่เดียวจบกับ Explainer ได้ในทุกช่องทางพอดแคสต์ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ